หมกแซ่บๆ ครับ นี่ นี่ นี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับผม น๊อตนครพนมครับผม มื้อนี้ครับผม อีกแล้วครับ เมนูปลาครับ มาบ้านเฮานะครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> จับได้บ่ล่ะ <laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่กว่าแขนเด้อครับ ถอดเกล็ดก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เกล็ดเอาออกแล้ว นี่ครับ ใหญ่อีหลีนะครับ น่าจะโลกว่าพุ้นละครับ 2 โลพุ้นละ เอา บาดนี้ สับครับ นี่ครับผม เนื้อปลาสดๆ พี่น้อง หมกแซ่บๆ ครับ ครับ นี่ นี่ โอ้ย ตายแล้ว เอ้า บ่เป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวล้างเอา นี่มันตอนใหญ่โพดพี่น้อง เดี๋ยวจะสับอีกครับ เอาจักเคิ่ง นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เนื้อปลา พุงครับ เนื้อปลา สดๆเลยครับหมกบัดนี้พี่น้องหมก ไปหมกกันครับ มาครับพี่น้อง สิตำเครื่องเทศแล้วครับผม เอามาเลย <laughs> นี่ครับผมพริกสด ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ หัวหอมแดงแล้วก็ หัวหอมบัวนะพี่น้องแต่ที่ขาดบ่ได้คือ ข้าวเหนียวแช่ครับหรือข้าวเบื่อข้าวแช่นั่นแหละครับเนาะไป ตำครับบัดนี้ นี่ครับ ใส่เข้าไป พอดีมาอยู่นครพนมครับอุปกรณ์บ่ค่อยครบปานใด เอาแบบบ้านๆนี่แหละ โต๊ะเตอะก็บ่ได้เอามา เอาใส่พริกเข้าไปครับ นี่ครับ แหลกเรียบร้อยครับ มาพี่น้องครับผม เครื่องเทศที่เฮาตำนี่พี่น้อง หอมๆเลยครับ อันดับแรกครับผมใส่น้ำจักหน่อยก่อนครับ กะเอาคือเอาแล้วพี่น้อง บ่มีหยังตายตัวครับ นี่ครับคน พี่น้องคน เอาประมาณนี้ครับผมน้ำอุ้ยตุ้ยนะครับเนาะมา นี่เทใส่ปลาเลยครับ นี่ ปลาเฮา เครื่องเทศครับจ้า ไป ต่อด้วยผักพี่น้อง เครื่องเคียงครับ นะครับ ผักอีตู ผักบัวแล้วก็ หมักพริกสดครับ จัดไป นี่ครับผม หอมๆนะครับ ใส่เข้าไปครับ เอาพริกสดใช้นี่รส เดี๋ยวยังใส่หมกเอา เต็มหม้อพี่น้อง ตามด้วยครับนี่ครับนิดนึง นิดนึงนะครับ เติมเต็มให้มันหอมใบมะกรูดครับ มาพี่น้องปรุงครับบัดนี้ครับผม ใส่ผักแล้ว นี่ครับปรุงครับ ปลาร้าพี่น้อง กะเอาด้วยครับ2ช้อน3ช้อนนะครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป นี่ครับว่าไงลูก ใส่น้ำปลาเข้าไป เกลือจักน้อยหนึ่ง จักน้อยหนึ่งพอให้มันติดมันพี่น้อง ที่เหลือครับล้วนๆครับ ผงนัวครับ <laughs> นัวคักครับมาบัดนี้ ก่อยได้ครับ
ยั่วยั่ว
นัวๆเลยครับ
น้อยพอดี
เธอทำกับข้าวอยู่
นี่นะพี่น้อง
อ๋อ จ๋า จ๋า
แป๊บนึงลูกจ้าแป๊บนึงพี่น้อง เอาให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังด้วยการคนนี่ นี่ครับ ถ้าเบิ่งยามหมกพี่น้อง ปลาคอใหญ่เลยครับปลาคอนะ น่าจะสุกแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ครับ มาพี่น้องบัดนี้ สุกแล้วครับ หมกปลาพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่คิดว่า ควันทวนๆเลยครับ มาพี่น้องป้าควันทวนๆพุ่นนะ คัก คัก คักคือเอา เข้าท่า บักพริก
มันถูกกับเสียเลยสิ
หอมหอมครับ ปลาช่อนนาครับ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
อีกคำหนึ่งครับ
สงสาร เอาไว้ให้หมา
ชิมให้พี่น้องเบิ่งโอ้ หอมห่วยๆ
จานหน่อยนึงเนาะ
เข้าท่าพี่น้อง